กดที่แอป ibisPaint นะคะ เลือกเข้าที่แกลเลอรี่ค่ะ กดที่รูปบวกนะ นำรูปภาพเข้ามาได้เลยค่ะ เลือกรูปภาพที่เราต้องการค่ะ กดยกเลิกได้เลยค่ะ กดที่กระดานภาพวาดนะคะ ปรับขนาดค่ะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 1,500 นะคะ กดคำว่าเปลี่ยนรูปร่างค่ะ เลื่อนลงมาตรงที่คำว่าซูมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ติ๊กติ๊กได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดเช็คถูกได้เลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นคือเสร็จแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ